ครับวันนี้ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ หลังจากบวงสรวงที่มาแล้ว วันนี้ก็มาที่ พระแกะสลัก ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อู่ทองนะครับ ครั้งที่แล้วมาเนี่ย รู้ รู้สึกและสัมผัสได้ว่า มีพญานาค หรือมังกรไม่แน่ใจ ตัว ใหญ่กว่าลำตาล ใหญ่กว่าลำตาล เท่าหนึ่ง ครับ เลื้อยตามขอบผา ไปมา ในจุดที่ผมเดินไปเดินมานะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่สิ่งที่คิดเอง นะครับ แต่เมื่อกี้ขับรถเข้ามา ก็นึกถึงอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้จะเจอ ท่านไหม รู้สึกว่ามี ใบหน้าของ พญานาค มังกร มาหน้าเริ่มใหญ่เท่า พร้อมกับ นิ้วเกาะที่หน้าผา ก็ งงอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่คิดไปเอง ก็เดี๋ยวขอเข้าไปไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในก่อนนะครับ สวัสดีครับ